โอเค สิ่งที่สัมผัสได้นะครับ อันดับแรกคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นลักษณะที่เรียกว่าสายเทพเนี่ย ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าหลายหลายพระองค์ กระจุกกระจิกฮะไม่ได้แบบองค์ใหญ่เบิ้มแต่ว่าเป็นลักษณะแบบ
ค่ะ ใช่
แพร่กระจายหลาย ๆ พระองค์ เดี๋ยวมีพลังขององค์ท่านนั้น เดี๋ยวมีคือค่อนข้างจะหลากหลายพี่เลยจับสัญญาณไม่ถูกว่าองค์ไหนเป็นองค์อะไรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าหลายพระองค์พอสมควรเลยครับ อืม
ค่ะ
มีปู่เวทไหมฮะ
มีค่ะ
ครับ เพราะว่ามันเนี่ยมันจะมีแบบปู่เวทมา มีพระแม่มา มีพระพิฆเนศมา คือมันมีหลายองค์ที่แบบ
ค่ะค่ะค่ะ
ละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ว่าทุกพระองค์ที่สัมผัสได้นะน้องเจด้ามีฤทธานุภาพ มีพลังงานทุกพระองค์ แต่ว่าไม่เยอะเบาๆเบาๆแต่มีทุกองค์พี่ถามนิดนึงสิหิ้งพระตรงนี้มันอยู่หน้าอยู่กับติดประตูเลยใช่ไหมครับ
อ่า อยู่หน้าประตูค่ะพี่หมอแต่ว่าไม่ได้ติดประตูเหมือนเปิดประตูเข้ามาก็เหมือนเจอท่านเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออยู่หน้าประตู โอเคนั่นแหละพี่เรียกว่าติดประตูของพี่ โอเค
<chuckles>
<laughs> อ่ะ
ค่ะ
งั้นก็ถูกแล้วเอาครับ อ่าโอเค อืม ก็มีหลายพระองค์อยู่ครับแล้วก็มีพลังงานที่อาจจะไม่ได้แรงมากเพราะว่าท่านสื่อสารกับพี่ว่าบางช่วงน้องเจด้านั่งสมาธิสวดมนต์ก็จะแบบทำติดติดติดเลยช่วงไหนห่างก็คือจะห่างเลยท่านว่าแบบนี้นะครับ
ค่ะ
พลังงานมันก็เลยไม่ต่อเนื่องท่านพูดแบบนี้
อ๋อ
แล้วท่านก็ฝากบอกหนูว่าไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องทำไมหนูบูชาแล้วไม่เห็นดีไม่เห็นท่านช่วยหรือเปล่ามีพลังหรือเปล่าท่านบอกท่านรับรู้หมดเลยครับ เออ อันนี้พี่ไม่รู้ว่าหนูบ่นหรือเปล่านะแต่ว่าท่านมาบอกให้ฟังว่า
อ๋อ ก็มีน้อยใจมันก็เหมือนกับแบบหนูไม่แน่ใจว่าถึงท่านไหมหรือหนูทำไม่ดีตรงไหนแต่ว่าหนูก็ยังทำอยู่ค่ะแต่ว่าก็อาจจะมีแบบบางครั้งก็คือ
เออ โอ้ โอ้ขนลุก อืม
ห่าง
อืม
อย่างที่พี่หมอพูดนั่นแหละค่ะ
ครับ เพราะว่าท่านบอกว่า
แต่ว่าทุกครั้งที่ทำก็เหมือนถวายบุญให้ท่านอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเรื่อยๆ
อ่ะครับ ครับ ครับ
อืม
คือท่านบอกแค่ว่าหนูอย่าไปน้อยใจว่าทำไมไม่ปังเหมือนคนอื่นเขาทำไมแบบว่าไม่ดีขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณนั้นนะท่านบอกท่านรับรู้หมดเลยที่หนูแบบคิดอยู่ในใจหรือรำพึงรำพันอะไรเงี้ยท่านรับทราบหมดเลยแล้วก็บุญที่ถวาย แล้วก็การปฏิบัติท่านรับรู้หมดเลยครับอืม ครับมีอะไรอยากถามถึงท่านหรือว่าอยากจะถาม
มี ท่านอยาก เหมือนกับว่า เหมือนท่านอยากให้หนู ปรับเปลี่ยนตรงไหนอะไรไหมคะหรือว่าอยากให้แบบหนูทำอะไรเพิ่มเป็นพิเศษเพื่อหนุนดวงหนูเพื่อให้แบบเหมือนชีวิตหนูดีขึ้นไหมเพราะหนูก็ รู้สึกว่า พอเรามีท่านแล้วเราก็อยาก เหมือน
อยากปังขึ้น
จริงๆเราก็ทำของเราด้วยแต่ว่าก็อยากฝากชีวิตไว้กับ
<chuckles> โอเค อืมอยากปังขึ้น
เหมือนเราก็เชื่อว่าท่านอยู่กับเราอะค่ะทุกๆทุกๆทุกๆวันทุกๆก้าวของเราเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแหละเพราะว่าหลายๆอย่างท่านก็ช่วยอยู่แต่แค่คิดว่าแบบสามารถทำอย่างอื่นเพื่อให้มันดีมากกว่านี้ได้ไหม
พระองค์ อ่ะ ครับ อืมอืมอืม คือเบื้องต้นนะครับท่านรับรู้ว่าหนูมาวิงวอนอ้อนวอนหรือขอพรท่านบ่อยๆทุกวันพระหนูจะขอหมดเลยหนูไม่เคยขาดเรื่องการไหว้หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูไหว้เป็นประจำอาจจะมีแบบ ลืมบ้างก็ไม่เท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ทุกวันพระ หนูก็จะถวายของเครื่องสักการะให้ท่านท่านบอกรู้แล้วก็รับพลังเวลาไปทำบุญที่ไหนมาก็จะแบบถ้านึกถึงก็จะถวายบุญให้กับท่านอันนี้ท่านรับรู้หมดเลยครับน้องเจด้าเพียงแต่ว่าพี่ถามนิดนึงบนหิ้งเนี้ยมี กระดาษที่เขียน มีกระดาษอะไรสอดแทรกอยู่ตามองค์หรือเปล่าครับ สักจุดหนึ่ง
กระดาษสอดแทรกตามองค์เหรอคะพี่หมอ
ใช่ใช่เป็นกระดาษ เหมือนกระดาษสมุดกระดาษ A4 อะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับ
กระดาษตามองค์ไม่ได้มีค่ะพี่หมอแต่ว่ามีเหมือนเป็น หนูได้เป็นเหมือนพระพรหมอะค่ะแต่ว่าเป็น A4 มาแต่ว่าหนูก็วางไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเพราะหนูก็ไม่รู้หนูจะติดยังไงมันเป็นแค่กระดาษเหมือนหนูไปไหว้พระอะไร
อ๋อโอเค เพราะว่าเหมือนกับ โอเคโอเคโอเค ท่านอยากให้เอาไปใส่กรอบ เอาไปใส่กรอบแล้ววางให้เรียบร้อยครับเพราะว่าพระพรหมท่านค่อนข้างจะ สูงหน่อย ประมาณนี้อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อนั่นแหละหนูเอาวางไว้ข้างล่างหนูก็เอาวางไว้อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะแต่ว่ามันเป็นโต๊ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ในรวมกับหมู่เทพแต่ก็ติดกันเลยเป็นแบบเหมือน
อ๋อ อ่า เข้าใจ อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
โต๊ะวางของจัดของ
ครับครับก็ท่านบอกว่าให้ไปใส่กรอบรูปนะครับกระดาษอันเนี้ยก็คือรูปพระพรหมเนาะแล้วก็หนูเอาชื่อวันเดือนปีเกิดหนูใส่เขียนใส่กระดาษตั้งหากแล้วก็ซ่อนไว้ในหลังไปทำใส่รูปมาก่อนแล้วหนูแปะหลังรูปพระพรหมอะครับ
อ๋อ
เหมือนฝากดวงชะตากับพระพรหมเพราะว่าพระพรหมท่านเป็นผู้ให้หรือผู้สร้างหมายถึงว่าเวลาขออะไรพระพรหมท่านจะแบบประทานพรให้เราได้เร็วที่สุด ประมาณนี้ครับ
อืมพี่หมอคะแล้วก็มีขันที่อยู่ข้างๆท่านเนี่ยค่ะคือเราจำเป็นต้องมีขันตลอดไหมหรือว่า <laughs> หนูไม่ต้องมีก็ได้บางทีเราแค่รู้สึกว่าเอ๊ะบางทีมันก็เหี่ยว เหมือนดอกใบตองดอกไม้อะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันเหี่ยวเฉาเราไม่แน่ใจว่าเราจะต้องเปลี่ยนทุกๆไอ
อือหือ
ทุกครั้งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
หรือว่าต้องเปลี่ยนทุกๆกี่เดือนหนูไม่แน่ใจ
ถ้าถามพี่เนาะ อันเนี้ยมันเป็นที่หนูไปรับมาจากท่านไหนหนูต้องถามธรรมเนียมของเขาอะครับว่าเขาจะเป็นลักษณะไหนบางทีเขาจะให้เปลี่ยนแค่ปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเท่านั้นเอง
อ๋อ
เออก็คือทุกๆปีก็ต้องเปลี่ยนปีละครั้งไอ้ที่เหี่ยวก็คือเหี่ยวไว้1ปีเต็ม แล้วก็พอครบ1ปีก็ไปเปลี่ยนประมาณเนี้ยครับ
อ๋อแต่หนูก็มีการเปลี่ยนบ่อยแล้วค่ะประมาณ2
อืม
ถึง 3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
แต่ก็อาจจะเป็นเสริมไงใช้ธูปเดิมเทียนเดิม
ครับครับ
แต่ว่าอย่างก็ใบตองอะไรเงี้ยหนูก็เปลี่ยนหนูก็เลยไม่แน่ใจว่าหนูทำถูกหรือเปล่าบางทีเราก็เป็นมนุษย์อะพี่หมอหนูก็เลย
<chuckles> ใช่เราเป็นมนุษย์
ไม่รู้หนูทำถูกวิธีไหม
ก็จริงๆมันต้องตามธรรมเนียมของครูบาอาจารย์ที่เรารับมาแต่ส่วนใหญ่ธรรมเนียมก็คือเขาไม่ให้เปลี่ยนไม่ให้แตะอะไรเลยปล่อยให้เหี่ยวแบบนั้นเลยจนครบปีครับเพราะว่าเรามีการรับมาเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนั้นแต่ว่าหนูความรู้เท่าไม่ถึงการไม่เป็นไรครับ ท่านไม่ได้ว่าอะไร
แต่หนูก็จะขออนุญาตตลอดค่ะไม่ว่าหนูทำอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าหนูรู้
ถูกหรือเปล่าอืม
ไม่แน่ใจว่าทำถูกไม่ถูกอะไรเงี้ยหนูก็เลยขออนุญาตทุกครั้งขอขมากรรมทุกครั้งเลย
อ่าจ้ะ ครับครับ อืม
อืม
ท่านอยากให้หนูใส่ชุดขาวแล้วก็เข้ามาสวดมนต์เหมือนเดิมท่านชอบ อืม
แต่ชุดขาวสวดมนต์นั้น ทุกๆวันอาทิตย์นี่ ยังไม่พอใช่ไหมพี่หมอหนูต้องต่อเนื่อง
อาครับอาจจะน้อยไป
เพราะว่าวันศุกร์กับวันอาทิตย์หนูจะมีสมาธิแต่ว่าอยู่ที่ห้องอะค่ะ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ทำ
อ๋ออ๋อ ก็คือเหมือนกับว่า
ทุกวันอาทิตย์กับวันศุกร์หนูจะมีสมาธิ
ครับเพราะนั้น
ตลอดเลย
งั้นก็แค่ว่าถ้าหนูทำทุกวันอาทิตย์ก็ทำต่อไปเพราะท่านบอกชอบท่านไม่ได้บอกว่าให้ทำเพิ่มหรือให้ลดลงแต่ว่าท่านบอกท่านชอบที่ใส่ชุดขาวแล้วสวดมนต์นั่งสมาธิท่านให้ทำต่อก็ไม่ได้เพิ่มไม่ต้องเพิ่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ทำต่อไปตามที่ท่านสื่อสารเนาะซึ่งตรงเนี้ยพี่ก็ไม่ทราบว่าหนูทำนะเพราะว่าพี่รับสารจากท่านมาว่ายังไงพี่ก็พูดแบบนั้นครับอืม
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่หนูใส่ชุดขาวทุกๆวันอาทิตย์อะค่ะแล้วก็วันศุกร์อย่างเงี้ยค่ะหนูก็นั่งสมาธิ
โอ้สาธุสาธุ
ตลอดแต่ว่าจะเป็นไม่ใช่ที่ห้องไงค่ะพี่หมอเป็นอีกที่หนึ่งเป็นสถานที่
ดีครับ อืม เข้าใจเข้าใจแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็
อ๋อ
ทำที่ห้องบ้างก็ได้เออเพราะว่ามันเป็นที่ของเรา
ที่ห้อง
เออถ้ามีโอกาสทำที่ห้อง
นั่งต่อหน้าท่านได้เลยใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่ถูกต้องท่านอยากให้ทำที่นี่ เพิ่มเพิ่มที่นี่อ่ะอย่างนั้นครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังคุยว่าหิ้งพระเนี้ยมีพลังแค่ไหน
อ๋อ
การที่แบบว่าจะให้ท่านเพิ่มพลังมากขึ้นก็คือเราต้องปฏิบัติบูชา ปฏิบัติถวายต่อหน้าพระองค์อะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะประมาณนั้น
อืม
เออ
ค่ะ
ครับแต่ว่าที่หนูทำก็ดีอยู่แล้วถ้าสัปดาห์ไหนพอจะไหวอีกสักวันหนึ่งในห้องของเรานะครับเออก็เอาสักวันหนึ่งหนูเกิดวันอะไรอะครับน้องเจด้า
เออวันจันทร์ค่ะพี่หมอ
วันจันทร์ไหวไหมอะทุกวันเกิดตัวเองไหวไหมถ้าไม่วันจันทร์ก็วันพฤหัส
ไหวค่ะ
อืม หนูเลือกเอาแล้วกันถ้าไม่วันจันทร์ก็วันพฤหัส
อ๋อ
จะเสริมหนู
งั้นน่าจะทำวันพฤหัส เป็นวันครูดีกว่า
วันครูก็ได้ ได้อย่างนั้นครับก็ทุกวันพฤหัสตอนกี่โมงก็ได้ขนลุกไประหว่างที่พี่คุยกับน้องเจด้าเรื่องเกี่ยวกับนั่งสมาธิที่หิ้งเนี่ยนะขนลุกตลอดเลย ขนลุกแบบ อยากให้ทำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้เพิ่มที่นี่บ้างเท่านั้นครับ
ค่ะหนูก็เย็นเย็นหนูขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่หมอดีใจที่โทรติดด้วย
ยินดีจ้ะ
บางทีเราก็ไม่รู้จะสื่อสารกับท่านยังไงหนูก็ได้แต่บอกแล้วก็ในสิ่งที่ ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแค่ขออนุญาตแล้วก็ขอขมากรรมอะไรอย่างนี้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างอื่นก็ไม่ได้รู้ว่าจะต้องสื่อสารยังไง
แต่ แต่ท่านชื่นชมหนูมากๆเลยนะเพราะเวลาหนูเข้ามา ทำการเช็ดอะไรเงี้ยหนูก็จะสำรวมจะแบบว่า น้อมทำอะไรเงี้ยคือไม่ได้ทำแบบขอไปทีคือตั้งใจทำให้ถวายท่านตลอดเวลาท่านรู้นะ มาด้วยใจที่ตั้งมั่นอะไรเงี้ยท่านรู้เลยนะเพราะบางคนเนาะเอาพี่พูดตรงๆบางคนบอกให้ทำความสะอาดหน่อยก็คือปัดๆไปอะไรเงี้ยแต่หนูสำรวมเหมือนว่าท่านอยู่จริงๆอันเนี้ยชื่นชมครับ
ค่อยๆหนูค่อยศรัทธา อ่าพี่หมอคะแล้วหนูถามอย่างหนึ่งอย่างปีเสียที่หนูนำมาจากฮ่องกงเนี่ยค่ะหนูไม่แน่ใจว่ามีพลัง
ดีฮะ ครับ
มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าไม่ได้ทำเหมือนทางร้านนะคะเขาบอกว่าเขาแบบเหมือนทำพิธีมาแล้วแต่หนูก็
อือฮึ
ไม่แน่ใจเลยว่ามีไหมหนูต้องทำยังไงเขาชอบอะไร
โอ้ ปี่เซียะมีพลังครับทุกอย่างบนหิ้งนี้มีพลังหมดเลยพี่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งมีหมดเลยแล้วมันก็แบบหลากหลายเนาะมันอาจจะแบบไม่ได้แบบบึ้บบ้าบอะแต่ว่ามันเป็นแบบ ทุกอย่างมีพลังหมดไม่ว่าจะเป็นรูปพระพรหมที่หนูเอามานี่ก็มีพลัง ผ่านพิธีมาแล้วอะไรเงี้ยคือทุกอย่างทุกสิ่งที่อยู่บนหิ้งมีพลังหมดเลยครับแต่ว่ามากหรือน้อยแตกต่างกันไปซึ่งปี่เซียะอาจจะน้อยหน่อย ครับแล้วก็เวลาไหว้บูชาก็เพียงแค่น้ำเปล่าแก้วเล็ก
อ่า
แค่นั้นพอครับ
อ่าที่หนูเติมอยู่เป็นน้ำเปล่า
ใช่ แค่นั้นแหละฮะพอแล้วแล้วก็ถ้าอยากจะให้ปังเรื่องแบบขอโชคลาภก็สวดคาถาของปี่เซียะซะหน่อย ลองไป search ดู
ค่ะ
ครับ
ไม่เคยได้สวดเลย
ลองมาแต่ว่ามันเป็นคาถาสั้นๆนะหนูเราเชื่อไหมว่าถ้าหนูสวดไปแล้วเวลาหนู
ค่ะ
พี่แล้วก็บ้านพี่อ่ะ เคยมีปาฏิหาริย์เกี่ยวกับปี่เซียะก่อนหน้านี้พี่ก็แบบทำมาค้าขายเป็นพ่อค้าแม่ค้าปกติอะไรเงี้ยเนาะนะ แล้วก็แต่ว่าพี่มูหรือว่าเป็นหมอดูเนี่ยมานานแล้วล่ะแต่ว่า
ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเราก็ไปงานกาชาดสอยดาวเงี้ยรู้จักไหม น้องตัวเออแล้วเขาก็จะมีจับฉลากกันใช่ไหม
ค่ะ
คุณแม่พี่อ่ะเขาก็บูชาปี่เซียะไงเขาก็จับฉลากขึ้นมาแล้วเขาก็ท่องบทคาถาปี่เซียะตลอดเวลาใครจะพูดอะไรไม่รู้เขาจะหลับตาแล้วก็ท่องคาถาปี่เซียะอยู่ตลอดเวลาแล้วทั้งหมดอ่ะ20ท่านอ่ะจะมีคนได้จักรยานสักหนึ่งท่าน ซึ่งเป็นคุณแม่โอ้โหดีใจมาก มันได้ผลจริงๆนะปี่เซียะ พี่ก็เลยอยากจะบอกหนูว่าคาถาของท่านอ่ะสามารถเอาไปท่องตรงไหนก็ได้ครอบจักรวาลครับถ้าเราบูชาท่านแล้ว
ค่ะ
โชคลาภดีปังเชื่อพี่ โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอเค ไม่มีอะไรแต่ว่าเทพทุกพระองค์บางทีถ้าเราไม่ได้สวดกับท่านก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะพี่หมอใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยครับไม่จำเป็นจะต้องสวดพุทธองค์
เพราะว่า อ่า เพราะว่าหนูส่วนมากหนูจะสวดแต่บทองค์ พระแม่องค์พ่อคเนศองค์พระแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลักเป็นองค์ที่แบบเหมือนเป็นองค์ประธาน
อืม อือฮึ ครับ
ส่วนองค์เล็กๆก็เหมือนเวลาทำสมาธิหรือว่าทำบุญก็เหมือนถวายให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่อยู่ห้องนี้อะไรเงี้ยก็พูดชัดเจนแต่อาจจะ
อืม ครับ
ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงทุกท่านไหมอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามทำให้นึกถึงตลอด
ถึงครับถึง ถ้าน้องเจด้าสวดครบทุกองค์อ่ะชั่วโมงหนึ่งก็ไม่จบดูเทพที่ห้องหิ้งหนูสิ
นั่นแหละหนูก็เลย
<laughs>
สวดไม่หมดแต่ว่าก็ไม่ได้ลืมว่าท่านอยู่อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบเป็นการถวายบุญจากการทำบุญอย่างอื่นบริจาคโลหิตหรืออะไรเงี้ยอย่างอื่นๆก็คือนึกถึงท่าน
ไม่ อือฮึ อืมอืม อืมอืม
ก็ให้ท่าน
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นต้องสวดครบทุกองค์ถ้าดีที่สุดก็หนูสวดแบบ
อ๋อ
พุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็น
อ่า
บทสวดของกลางๆอิติปิโสพาหุงอะไรที่ไม่ได้สรรเสริญพระองค์ใดพระองค์หนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
เออ
ก็ได้ใช่ไหมคะแล้วเราก็มาสวดองค์บทเทพก็ได้เนาะพี่หมอเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วค่อยมาเทพทีหลังก็ได้แบบเนี้ยครับสักหนึ่งหรือสององค์แบบเนี้ยก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าพระแม่แล้วก็พระคเนศแล้วก็
ได้ค่ะพี่หมอ
สององค์เนี้ยค่อนข้างจะบุบบับที่สุดในตรงเนี้ยแหละ แล้วก็มีปู่เวทบ้างเล็กๆมีองค์นั้นบ้างหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่าพระแม่กับ พระคเนศค่อนข้างจะแรงอยู่ครับสวยด้วย สวยด้วยบอกเลย
<chuckles> ใช่อันท่านเป็นองค์ประธานแล้วก็องค์คเนศอยู่ด้านข้างแต่ว่าพระแม่เป็นองค์ประธานของหนู
อืม อ๋อสวยด้วยสวยด้วยสัมผัสถึงพระแม่ได้บ้างไหมหนู
อืม ก็ค่ะก็เลยแต่ว่า <chuckles> ไม่ได้พูด <chuckles>
อื ม
ก็รู้ว่าท่านอยู่อะไรอย่างนี้เฉยๆค่ะพี่หมอไม่ได้เคย
อืม อืม
อะไรขนาดนั้นแต่ก็เชื่อ
อืมอืมอืม
ในความที่มีท่านอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปาฏิหาริย์ก็หลายอย่างเกิดขึ้น
อืมอืม อืมเพราะว่าท่าน
ค่ะ ก็ชัดเจน
อืมท่านชัดเจนพี่จะพูดว่าท่านชัดเจนมากๆครับท่านตรงๆอะเนาะเราก็รู้ว่าลักษณะนิสัยท่านอะตรงๆแบบเนี้ยนะครับเพราะนั้นก็ทำอะไรตั้งใจให้ดีแล้วกันห้องนี้เป็นห้องหนึ่งที่ มีพลังมากๆครับน้องเจด้าจ้ะ
ค่ะค่ะพี่หมอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับฝากติดตามกันด้วยนะ
ค่ะพี่หมอเข้าไปดูไลฟ์ต่อ <chuckles>
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หมอสวัสดีค่ะ